รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวทค่อบตุ้มนะคะก็จัดล้อแม็กขอดี้พร้อมยางออฟโรดนะคะมอนสเตอร์เอทีค่ะและยังไม่หมดนะคะ รุ่นไททันพิเศษคันนี้นะคะรุ่น60ปีเทเซเลกลิมิเต็ดเอディชั่นค่ะแล้วมาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้นะคะปุ้มแต่งอะไรให้กับเจ้าคันนี้กันบ้างค่ะค่ะเรามากันที่ตัวฝากระโปรงหน้านะคะแล้วก็จะมีใส่ตัวอักษรน,นะคะ <Okay. S 1> ก็คือไตตันสปอร์นะคะสีดํานะคะโอเคถัดลงมาค่ะก็เป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะก็แล็บสีดําเช่นเดียวกัน,นะค่ะด้านข้างของเรานะคะก็ยังคงที่ สีดําอยู่นะคะก็ใส่เป็นตัวครอบไฟสีดํารวมไปถึงกระจังหน้าตัวซีของเรานะคะและข้อไฟตัดหมอกสีดําเงานะคะสวยงามมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะพร้อมไฟ LED นะคะชุดแต่งไรเดอร์นี้นะคะ <Wow. S 1> แล้วมาในส่วนด้านข้างนะคะปุ้มนะคะก็ะจัดล้อแม็กขอบ20พร้อมอยาง o f f ฟ o a d นะคะ Monster AT1 ค่ะ <Wow. S 2> และยังไม่หมดนะคะก็มีในส่วนของซุ้มล้อนะคะก็เป็นดําด,ด้านนะคะแล้วก็มาด้านข้างก็จะมีตัว60ปีของรุ่นพิเศษ Passion Lake คันนี้ด้วยนะคะรับกับตัวกระจกมองข้างนะคะครอบสีดําเงายังไม่หมดนะคะมาในส่วนด้านข้างกันบ้างก็จะมีในส่วน <Okay. S 2> ของสติกเกอร์ลายโคลนะคะ และด้านข้างประตูก็เป็นเบ้ามือจับของลายไททันนะคะสีดำเงามาข้างหลังกันบ้างนะคะก็จะมีในส่วนของโลบาเหล็กนะคะลาวหลังคาคิ้วกันสาโอเคและในส่วนของบันไดข้างนะคะก็ยังคงคอนเซปต์สีดำเช่นเดียวกันนะคะปุ้งก็ แรปสีดำนะคะทั้งหัวแล้วก็ท้ายเลยนะคะเป็นสีดำเงาให้กับลูกค้าด้วยรุ่นพิเศษคันนี้นะคะรุ่น60ปีก็จะมีในส่วนของสครับเพดรุ่น Mitsubishi Motor in Thailand ให้ด้วยนะคะตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับรุ่น Passion r e คันนี้ค่ะคาราดาในส่วนของไฟท้ายนะคะเราก็ใส่ตัวครอบสีดำเงาให้กับลูกค้าด้วยมาพร้อมกับตัวครอบกันชนท้ายนะคะสีดำเงา ก็ยังคงคอนเซปต์สีดําอยู่นะคะแล้วก็ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นในส่วนของเปิดด้านท้ายนะคะกระบะด้านท้ายก็จะเป็นสีดําด้านนะคะก็ยังคงคอนเซปต์สีดําเงาเพิ่มความสวยงามให้กับตัวสีแดงด้วยนะคะ <Wow. S 1> และในส่วนด้านบนนะคะพว้ก็ยังคงติดในส่วนของราวหลังคาให้กับลูกค้าด้วยนะคะว้าว รุ่นพิเศษคันนี้นะคะของมิ s u ูบิชิของเรานะคะก็ยังมีในส่วนของตัวไวเลสชั์เจอร์นะคะที่มีมากับตัวรถของเราเลยนะคะมาจากโรงงานเลยเอาโดยความสะดวกลูกค้านะคะและทั้งหมดนี้ที่ลูกค้าเห็นนะคะใช้เงินออกรถเพียง3 9 0 0 0บาทค่ะสนใจโปรโมชั่นอย่าลืมติดต่อเข้ามาที่เพจมิส u ูบิชิปทุมธานีขายดีที่สุดนะคะแล้วติดต่อเข้ามากันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ